อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะยี่สิบเก้าแล้ว อ่ะอีกสองอีกสามวัน มันก็จะออกผมมาสรุปล่างให้ก่อนนะครับ สรุปล่างประจำช่องแอดทอนนักคำนวณให้นะครับจับเป็นคู่ชุดโดยพร้อมตัวเจาะวิ่งล่างให้ในคลิปนี้นะครับใครที่รอชุดสรุปล่างก็เข้ามารับชมกันได้นะครับ เป็นชุดสรุปล่างจับคู่ให้นะครับผมได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วตัดแต้มตัดดับตัดอะไรเรียบร้อย เหลือหกคู่ชุดนะครับอันนี้ก็คือชุดเต็มนะหกคู่ชุดนะฮะเดี๋ยวผมจะตัดจากหกชุดเหลือให้ ให้เหลือสองชุดนะครับไปนำนำไป สรุปอีกทีหนึ่งกับ บนนะครับในกระดาษแผ่นเดียวกัน ก็วันที่ยี่สิบวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปบนล่างกันนะฮะ แล้วก็มาเจาะนะฮะเจาะวิ่งล่างประจำช่องนะครับอันนี้ก็คือเลขเด็ดสองตัวมาหนึ่งตัวก็ใช้จริงนะครับ เดี๋ยวดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำให้นะครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปล่างกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะเอามาฟังคำเตือนทางช่องกันฮะ คำเตือนนะฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวมาดูวิ่งล่างประจำช่องกันก่อนครับ วิ่งล่างประจำช่องแอดทอน นักคำนวณนะครับอ่ะมาย้อนดูสักหกงวดนะครับ งวดแรกนะสูตรได้เจ็ดกับศูนย์ผนออกหนึ่งเจ็ดครับ เจ็ดมาที่หลักหน่วยล่างนะครับก็มาได้ทุกหลักเด้อสมาชิกเด้อมาได้ทุกหลักฮะ ที่สิบหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง ต่องวดที่สองฮะงวดที่สองสูตรได้สามกับหกผนออกหกศูนย์หก ก็มาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่สอง ต่อกันงวดที่สามฮะงวดที่สามสูตรได้สองกับห้าพอดอกสี่สอง สองก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่สาม ต่อมางวดที่สี่ฮะสูตรได้หนึ่งกับสี่ออกสามหนึ่ง นับ หนึ่ง ก็มาที่ หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่ ถูกงวดที่สี่นะครับ งวดต่อมาฮะ สูตรได้ห้ากับแปดนะครับก็ออกแปดเก้านะแปด ก็มาที่หลักสิบล่าง <coughs> ถูกเป็นงวดที่ ห้าถูกงวดที่ห้า งวดต่อมาฮะ สูตรได้สองกับห้าก็ออกสองหนึ่ง สองกับห้าก็ออกสองหนึ่งสองมาที่หลักสิบล่าง <coughs> ถ้าใครชอบก็นำไปพิจารณาเอาเด้อสมาชิกเด้อ นะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่านได้นะครับ ผมก็จะใช้สูตรนี้ ติดในงวดนี้นะครับ <coughs> ไปดูงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหน นะครับพร้อมวิธีคิดวิธีทำ อันนี้ก็คือวิธีทำนะครับง่ายๆเลยวิธีคิดวิธีทำวิ่งล่าง แบบสองตัว มาหนึ่งตัวนะครับ ลงให้สมาชิกนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะถ้าสมาชิกไม่ชอบนะครับสมาชิกนะก็มองผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ วิธีทำนำหลักพันหนึ่งครั้ง นะครับบวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่นะครับก็เท่านั้นเลยนำสองตำแหน่งมาบวกกัน นะครับไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้นะวิ่งล่างสองตัวมาหนึ่งตัว อ่ะ เจ็ดบวกหนึ่งนะครับก็ลงท้ายเลขแปดเลยนะครับแปดบวกเพิ่มเป็นสามก็ได้เลขหนึ่ง อ่ะงวดนี้สูตรนะครับได้แปด กับหนึ่ง นะวิ่งล่างประจำช่องแอดทอน นักคำนวณนะครับ ช่องสรุปล่างสรุปบนช่องแอดทอน นักคำนวณกับช่องแอดทอนตำราพารวยนะครับผมมีช่อง YouTube สองช่องนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าสูตร นะครับสูตรสองช่องนี้ไม่เหมือนกันนะครับทำสูตร นะครับไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นใครที่ชอบชุดสรุปช่องแอดทอนนักคำนวณก็ นะครับรับชมกันได้นะฮะแล้วก็ช่องใครที่ชอบชุดสรุปช่องแอดทอนตำราพารวยก็ไปดูในช่องแอดทอนตำราพารวยได้นะครับ ตัว ตัวชุดสรุป นะครับ บนล่างนะครับก็มีบาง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 ตัวที่ที่มันชนกันทั้งสองช่องนะครับฉะนั้นก็พิจารณาเอาอ่ะ งวดนี้สูตร วิ่งล่างประจำช่องแอดทอน นักคำนวณนะครับก็ได้เลขแปดนะครับกับเลขหนึ่ง นะครับ แปดกับหนึ่งนี้ต้องมาตัวหนึ่ง ครับ ตามสูตรงวดประจำวันที่หนึ่ง ทับแปดทับหกเจ็ดอ่ะรอลุ้นกันก็แล้วกันนะครับระหว่าง หนึ่งกับแปดจะมาสักตัวไหมอ่ะหนึ่งกับแปดวิ่งล่างประจำช่องแอดทอน นักคำนวณหนึ่งกับแปดนะครับอ่ะมาสรุปล่างกันได้เลยนะครับ สรุปล่างนะครับผมได้ตัดแต้มนะครับ อ่ากล้องมันเป็นไงวะ เออ อ่ะอ่ะเอาเข้าไป <laughs> ดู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 กล้อง เออ อ่ะชุดสรุปฮะ มาเสียเวลากับกล้องกับเครื่องนี่แหละอ่ะ ตัวเด่นนะครับ ภาพไม่ชัด ตัวเด่นชุดสรุปล่างนะครับ ตายเลยมันเป็นเพราะอะไรวะเนี่ย นั่นดูดิ เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะสมาชิก ตัวเด่นนะครับ ก็คือเมื่อกี้นี้ให้ดูไปนะครับก็คือหนึ่งกับแปด อ่าถ้าใครชอบหนึ่งกับแปดค่อยว่านะค่อยค่อยค่อยว่ากันนะครับค่อยตามได้นะครับถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่าน ก็มาจากสูตรนี้นะครับแปดกับหนึ่ง นะครับ จับคู่ฮะ จับคู่จับคู่เจ็ดหนึ่ง ครับ แปดหนึ่ง แล้วก็ เก้าหนึ่ง ครับ เจ็ดแปด เก้าแปด เจ็ดเก้า อ่า จับได้คู่ชุดนี้ นะครับ หกคู่ชุดนี้นะครับใครชอบก็จัดไปฮะใครไม่ชอบก็มองผ่าน ชุดสรุปงวดประจำวันที่ ครับ หนึ่ง แปด หกเจ็ดประจำช่องแอททอนนักคำนวณนะครับ เด่น หนึ่ง แปดนะเด่นหนึ่งกับแปด หลัก ตัวเน้นผมนะครับสมาชิกนะ เจ็ดหนึ่งฮะ ตัวเน้น เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง นะครับแล้วก็ เก้าแปดอ่า มีสามชุดนี้ที่ นะครับเด่นนะครับ นอกนั้นก็ลองฮะเจ็ดแปดเก้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจบนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆท่านนะ ขอบคุณครับ